นัทปิ่นโต Channel สนับสนุนโดยรายการ G Things รายการที่จะรวบรวมข่าวสารในวงการเกม และ gadget มาอัปเดตให้เพื่อนๆก่อนใครติดตามข่าวสารและรายการย้อนหลังได้ทางแฟนเพจ
ค่ะเพราะว่าเขามี
G Things อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ ของเขาดีจริงๆ
Hello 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 สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนัทปิ่นโตนะครับ วันนี้กลับมาเล่นเกม The Forest ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่เกมเนี่ยเพิ่งจะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์สี่ นี่เองนะครับ ก็จะมีการแก้บั๊กต่างๆ มากมายเลย แล้วก็เห็นบอกว่ามีโมเดลคนป่าผู้หญิงเพิ่มขึ้นมานะครับ มีตอนนี้เราสามารถฆ่าไอตัวคนป่าที่มันเป็นสี่ขาได้แล้วด้วย แล้วก็ตัวนั้นดูท่าจะโหดขึ้นด้วยนะครับ อ่านจากคำอธิบายของ Developer ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนแปลงแล้วเซฟผมจะหายหรือไม่ เดี๋ยวติดตามกันสดๆตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดเกมอยู่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามาไม่มา หายไม่หายต้องเล่นใหม่อีกหรือเปล่า เดี๋ยวรู้กันนะครับ ก็โหลดแล้ว โหลดมาแล้วเซฟไม่หายครับ สามารถเล่นต่อได้เลย แล้วก็ที่ดีมากๆอย่างหนึ่งตอนนี้ผมสามารถ <coughs> ผมค้นพบแล้วครับ สัจธรรมของชีวิต นั่นก็คือการสร้างเจ้าสิ่งนี้นั่นเอง ไม้หลักปักเลนชี้ทางนะครับ ซึ่งผมตามหามันมานานแล้ว ผมเพิ่งเพิ่งรู้ ผมเพิ่งเพิ่งโง่อะหายโง่นะครับ คุณพงศกรชี้แนะมา ให้เข้ามาที่หมวดของ Custom Building นะครับ แล้วก็คลิกที่ด้านล่างนี้นะครับ กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆครับ นี่ไง เป็นไม้ที่พอสร้างปุ๊บ ก็จะขึ้นเป็นรูปธงในแมปนะครับ ซึ่งเอาไว้ชี้เป้าได้หลายๆอย่างเลย ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวสร้างให้ดูก่อน เพื่อให้รู้ว่าบ้านของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะปักมันลงไปเลย ในบ้านของเรานะครับ ปุ๊บ เออแป๊บนะครับ ขอเก็บของก่อน เนี่ยครับ สร้างเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ธง เห็นไหมเอ่ย บนแมป ก็ไว้บอกทางนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง คุณจะได้ไม่หลงทางอีกต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสร้างบ้านหลังนี้ให้เสร็จนะครับ เพื่อ เอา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  <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ผมว่าเกมมันหน่วงหน่วงขึ้นนะฮะ หรือเปล่า ต้นไม้ก็ฟันแล้วค้างๆรัวๆด้วย แปลกๆ เป็นเพราะเพิ่งอัปเดตใหม่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ผมว่ามันฟันหน่วงๆอ่ะ อ๋อ แรงผมหมด <laughs> ลืมดู โง่เองโง่เอง ไปโทษเกมนะครับ นี้อย่าไปโทษเขา จุดไฟก่อนดีกว่า มันมืดเกินไป <coughs> แล้วก็จะมีบั๊กหลายๆอย่างที่แก้ไปนะครับ ของเกมนี้อย่างเช่น เอ่อ ตัว สัญลักษณ์ที่เราสร้างของคนป่านะครับ บั๊กครั้งที่แล้วคือ ไม่ว่าจะสร้างอะไรก็ตามมันจะกลายไปเป็นรูปมือนะครับ แต่ตอนนี้แก้แล้ว แล้วผมโหลดขึ้นมา มันก็หายไปเลยครับ <laughs> ที่ผมเคยสร้างไว้หายไปแล้วนะ เฮ้ย พลุ ยา เอามาแกะ โอ้ อ๋อ แต่ว่าเป็นพืชไม่มีพิษ เอาละครับ เราจะสร้างบ้านกันต่อดีกว่า อย่าเสียเวลามาก กินข้าวก่อนจะได้อิ่ม ปลูกต้นไม้หน่อย มาโตในบ้านฉัน เอาละครับ ต้นไม้ต้นนี้เป็นยังไงเนี่ย มันถึงได้ตัดไม่ขาดไปที ไอ้พวกต้นเล็กๆนี่บางทีตัดมาเป็นการกิ่งไม้นะครับ เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นท่อนไม้ <coughs> ก็ไม่รู้ให้ตัดทำไมนะฮะ จะมีต้นไม้บางต้นที่ตัดไม่ได้ด้วยผมไม่รู้ว่าแก้บั๊กหรือยังนะครับ แล้วก็เวอร์ชั่นนี้เห็นบอกว่าพฤติกรรมคนป่าจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ จะมีการ เข้าไปนอนในช่วงตอนวันมากขึ้น ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวันนี้จะเจอคนป่าหรือเปล่านะครับ ยังไม่ทราบได้ แต่ที่แน่ๆ ถ้าเจอแล้วก็ เดี๋ยวฟันไม่เลี้ยงเลยนะ ผมเป็นพวกแบบ สายบู๊อ่ะ เดี๋ยวนี้โรคจิตอะเจอคนป่าต้องวิ่งเข้าไปฟันมัน ไม่ค่อยหลบ สร้างบ้านกันดีกว่า พวกเรา วางให้ติดนะครับ เวลาสร้างกำแพงดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดสร้างไม่ชนขึ้นมาเนี่ย มันจะเดินเข้าบ้านเราได้เลยนะครับ ผมก็พยายามจะสร้างให้มัน ชนที่สุดอะก็คือ safe safe ก็กินเข้าไปเลยนะฮะ กินเนื้อไม้ของเก่าเข้าไปหน่อย แบบนี้ เอาแบบชัวร์ๆว่ายังไงก็ กี่ท่อนไม้ไปไหนวะ โว้ สายตานี่ต้องต้องเหลือบไปข้างๆด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรเข้ามาหรือเปล่า เพราะตอนนี้เป็นตอนกลางคืนอยู่นะฮะ ตัดต้นไม้ มาแล้วมาแล้ว เห็นไหมครับตรงนู้น มันกำลังก้มกินอะไรอยู่ไม่รู้ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย โอ้โหย โอ้ยอย่าพึ่งดี กำลังมองกลุ่มนู้นอยู่ครับ มีกลุ่มนึงเข้ามาเฉยเลยฮะตอนนี้ เอาไงอ่ะ เข้าไหม ระบงระเบิดอะไรไม่มีเลยนะครับ อยากได้ระเบิดมากเลยจะโยนใส่แม่ง ทั้งหมดสามตัวครับตรงนี้ที่เห็น นี่ไงผู้หญิงแบบใหม่ <laughs> หัวโล้นนะครับ ลุย คนป่าหัวโล้น โอ้โห อุบาทมากนะฮะ เปลือยแบบ เปลือยเหี้ยๆนะฮะ อู้อู้อู้ ตุ๋ยเหรอ นายตุ๋ยแล้วเหรอ เอาละครับ สามตัว นอนไปแล้วสองฮะ อีกตัวนึงไหนวะ ไหนวะ เฮ้ย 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 อย่ามาเล่นทีเผลอกับเราอ่ะ โคตรเกลียดเลยอ่ะ ไอ้พวกเล่นทีเผลออ่ะ นี่แน่ ตาย <laughs> เดี๋ยวไล่สับทีละตัวก่อนครับ เดี๋ยวมันฟื้น อันนี้เป็นผู้หญิงหัวล้านนะครับ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกม แต่พอสับๆไปแล้วจะมีผมขึ้นมาเองนะฮะ ก็ แปลกดีเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็น รองหัวหน้าหมู่กระทิง ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นหัวหน้านะครับ ตัวที่มีไฟฉาย โอ้โหเลือด อืม เรียบร้อยครับ วันนี้ผมจะสร้าง ไม้อันใหญ่สุด เพื่อให้มันรู้ไปเลยว่าที่นี่มันเป็นที่ของเรา ปักแม่งตรงนี้เลยฮะ ชอบมากันดีนัก จัดไป ขาดหัวเจ็ดอันว่ะ หัว ดอกเต็มไปหมดเลยนะฮะ ขาดหัวหก ก้อนหิน ขาเขอเต็มไปหมด โอ้ เอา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  คนป่าไม่ใช่อุปสรรคของผมนะครับ อุปสรรคผมคือคนป่าแอบมาตีข้างหลังนะฮะ เพราะถ้ามาปกติไม่ได้กินกันแน่นอน โอเค ขาดหกหัว ผมขอไปล้างตัวก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยว ร่างกายจะไม่ปลอดภัย อะไรวะนั่น นั่นพระอาทิตย์เหรอ ก็บอกว่ามีการปรับเรื่องแสงเรื่องอะไรด้วยนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่านั่น นั่นคือพระอาทิตย์ใช่ไหมฮะ ไอ้เหี้ย สวยงามมากครับ เรามาปักธงตรงนี้ดีกว่า จะได้รู้ว่าบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ ชึบ ก้อนหินอีกก้อนหนึ่ง ชริง แล้วก็ล้างตัวไปด้วยครับ โอ้โห วิว วิวดีจริงๆ ขอแคปรูปหน่อย นี่ save ซะ screenshot นี่ครับ ก็เป็นบ่อน้ำของคนป่าเหมือนกันนะครับ มันมาปักเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไร I don't care นั่นคือแก๊งคน <laughs> ทุยแก๊งคนป่านะครับ ที่นอนอยู่ตรงนู้น ผมไม่รู้ว่ามันจะเอายังไงนะฮะ ถ้ามันมาเดี๋ยวจะได้สู้กันแน่นอน แต่ตอนนี้ขอตัดไม้ต่อครับ ต้องทำงานที่ค้างค้างไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการตัดไม้มาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ จะเรียกว่าเทคนิคได้ไหม ปกติเวลาตัดไม้เราจะมีปัญหาเรื่องตำแหน่งของไม้ที่หล่นนะครับ ผมก็แนะนำว่าเนี่ยตัดเสร็จแล้วก็ถ้าเราเดินดันมันนะครับ มันก็จะหล่นไปด้านที่เราดันมันไป มันก็จะอย่างผมเนี่ยอยากให้มันหล่นใกล้บ้าน มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ นิดหน่อย ถามว่าช่วยได้เยอะไหมก็ไม่รู้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้ว ผมว่ามันช่วยผมได้อยู่ นิดนึง ต้องวางดีๆฮะ เดี๋ยวพลาดขึ้นมานี่ บ้านกลายเป็นปิดไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจสร้างเยอะ วันนี้ไม่โลภนะครับ ชึบ เฮ้ย เชี่ยตกใจ ปองปอง ปองปอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมจะลงไปที่ชายหาดด้วยครับ เพื่อเก็บกระเป๋านะฮะ อาจจะได้อุปกรณ์มาทำอาวุธเพิ่มเติม นั่นก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น ไปยังอ่ะ น่าจะไปกันหมดแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ วิธีการดันต้นไม้ไปในทางที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวดูดีๆฮะ ก่อนอื่นก็สับก่อน สมมุติผมจะให้มันไปตกไปทางบ้านนะครับ สับเสร็จก็ให้ดันด้านนี้ครับ ปึ๊บ ต้นไม้มันก็จะตกไปทางนู้นนะฮะแต่ถ้ามาดันข้างหลังเนี่ย มันจะ อ่า ต้องรีบดันครับ อืด โอเค พอได้ไหมฮะ เทคนิคนี้ หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำกันไปแล้วกัน อย่าลืมปลูกสมุนไพรไว้ที่บ้านด้วยนะครับ ในยามคับขันมันจะช่วยคุณได้ ผมถือโอกาสปลูกอีกแปลงเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้แปลงผักสมุนไพรผมก็เจริญงอกงามสวยมากเลย ยิ่งฝนตกนี่ยิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่เห็นไหมพอปลูกไว้ครับ มันสามารถช่วยเติมเลือดเราได้ใน ในช่วงเวลาที่เราต้องการ มืดจัง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปที่ชายหาดกันนะครับ เพื่อบ้านของผมนะครับ วันนี้ผมจะผมวางแผนไว้นิดหน่อยแล้วแหละ ขอคิดก่อน ถ้าปิดประตูไปเลย โอเค ผมจะทำอย่างนี้ครับ คือผมจะสร้างประตูไว้ประมาณนี้ หลายคนถามว่า อ้าว สร้างอย่างนี้มันก็มีรูสิวะ ใช่ครับ รูข้างๆนี้นะครับ ผมก็จะ โอ้ย ตกหนักจัง ผมก็จะปักอันนี้ไว้ครับ ถามว่าทำอย่างนี้ทำไม ผมคิดว่ามันง่ายกับการป้องกันนะฮะ เดี๋ยวอาจจะได้สาธิตให้ดูครับ ถ้าสร้างเสร็จทัน แต่ถ้าฝนตกก็ ก็ซวยครับ เพราะไฟมันจะดับง่ายมาก พอสร้างแบบนี้นะครับ เวลา เวลาเราป้องกันเนี่ย เราก็ยืนแค่หน้าประตูฮะ เพราะว่าถ้ามันเข้ามาสองทางเนี้ย ยังไงมันก็ต้องเผา โดนเผานะฮะ มันก็จะตายของมันเองโดยอัตโนมัติ ก็ ผมว่ามันดูแลง่ายดีอะ อุ้ย อะไร อยู่ไหน Gosh หมดแรงแล้วด้วย โอ้ help help มาลองดูอะไรดีกว่าครับ มีคนป่าหัวโล้นมาแล้วฮะ จุดไฟก่อนเลยครับ เข้ามา เดี๋ยวดูกันครับว่าจะได้ผลหรือเปล่า แต่ประตูผมยังสร้างไม่เสร็จไงประเด็น ถ้าสร้างเสร็จเดี๋ยวจะไม่กลัวเลยนะฮะ เข้ามาเด้ เร็วๆเดี๋ยวกูหน้าแตกมึงจะเข้าไหม เข้ามา อือฟันก่อนทีนึงครับล่อล่อ โอเค ทำดี จุดไฟ จุดไฟนี่ <laughs> เรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับ กระตุกไอเชี่ยฝนตกไง อือเรียบร้อย หัว หัว เอาหัวไปปักก่อน อีผู้หญิงไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ จะบอกว่าไปตามเพื่อนนะ แสบ ไหนบอกตอนกลางวันมึงจะนอนไง โกหกนี่หว่า เพื่อนๆครับเดี๋ยว ผมจะสร้างบ้านให้เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ พาไปสำรวจสิ่งที่เขาบอกว่าอัปเดตแล้วนะฮะ นี่อย่าลืมดันต้นไม้ครับ สี่ท่อนพอดี นั่นไงมันยืนอยู่นั่นนะ ขอก่อนนะอย่าเพิ่งมา please นี่แหละครับคือกลไกการป้องกันของผม แล้วก็ถ้ากลัวนะครับสร้างเพิ่มอีก <laughs> เอาแบบเข้าไม่ได้แน่ๆนะฮะ เดี๋ยวมันไม่สวยต้องวางให้มันใกล้ๆกันหน่อย นี่ เข้ามาเลย จัดการมันก่อนดีกว่าฮะ โอ้ย โอ้ กูยังไม่ได้เซฟเลย เอาอีกแล้ว คราวนี้แหละครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าจะได้รู้กันว่า ไอตัวคนป่าตัวเนี้ยโอ้โห no เราจะทำตามสัญญา ค่อยๆมาอย่าวู่วาม กูไม่มีเลือดเลยไง ไปที่ธงครับทางออกเราอยู่ที่ธง ทางออกอยู่ที่ธงครับ แต่ทางเดินไปทางออกแม่งอยู่ไหนไม่รู้ อ่ะอ่ะเมื่อกี้เห็นลุกด้วย จะเอายังไงครับ อย่าพึ่งดิ ขออภัยวันนี้ที่ผมโทมเชือก เชือก ไม่เห็นขึ้นเลย เชือก คือผมรู้สึกว่าหน่วงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับภาพลงนิดนึง อ๋อ แม่งไฮหมดเลยนี่หว่า ก็ว่าหนักจัง โอเคครับ โอเคครับ not good โอเค เย็ดเค ได้เล่นใหม่แน่นอน วัยรุ่น โอ้โห ดุจังเลย ขอคืนความสุขให้กู No สู้ก็ตาย โอ้โห นี่มัน โอ้โห Family หมูกระทะปะเนี่ย ทำไงดีวะเฮีย โอ้ โอเคอ่ะ คือกูโดนเดินวนรอบแล้วไง หาทางออกไม่เจอเลยเนี่ย ถอยหลังเข้าคลองครับ เฮ้ย นัทปิ่นโตไม่เคยยอมแพ้ครับ เราต้องทำอะไรได้บ้างนะ เอานี่ไปแดกสัตว์ ไงล่ะมึง แดงฉาเลยมึง ลุย ลืมถือขวาน วิ่ง เฮ้ย อะไรอ่ะ มันกำลังอึ้งกับไฟอยู่นะครับ เลยไม่ตามเรามา เฮ้ย โอ้โห ไง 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 ขอไปก่อน ไปไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่า โอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มัน มันมืดชิบหายเลยวะเนี่ย แน่ใจว่ากูเปิดไฟแช็กอยู่นะนี่ โอ้โหโคตรมืดเลยอ่ะ นี่มึงอัปเดตใหม่แล้วกูมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลยฮะ ไฟฉายไงโง่ อ๋อ โง่อยู่ตั้งนานนะฮะ ไฟฉายก็มี ไต่ขึ้นไปพวกเรา ไต่ขึ้นไป เชี่ยวะเนี่ย ทางตันเหรอ โอ้ ชิต ทางตันครับ ขอไปหน่อยพวกเรา นี่คือตัวใหม่ครับผมส้ม ทางออก นี่หรือเปล่า โอ้ shit โอ้ย ขอปรับภาพก่อนเนาะ แปลกๆนะครับ มันต้องไม่ใช่ watch out ป่าวะ โลไปเลยไป จบจบไป เออ อ๋อ ทางออกอยู่นี่เอง เฮีย น้ำตาจะไหลครับ คิดว่าจะไม่ได้กลับออกมาแล้ว รีบไปปิ้งกิ้งก่าก่อนเลยฮะ โอ้ย ถือไฟฉายทำไม ไม่ต้องแล้ว เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ไม่ดีแล้วฮะ ไม่ดีแล้วฮะ ไม่ดีเลยฮะ ไม่ดีเลยครับ โอ้ย ข้างในสี่ ข้างนอกนี่ไม่รู้เท่าไหร่ครับ นับไม่ถ้วน เชี่ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย น้ำ หนีลงน้ำ หนีลงน้ำด้วย ด้วยตอนที่เราไม่มีเรี่ยวแรงเราจะจมน้ำครับ บุ๋ม ลาก่อน พวกมนุษย์ถ้ำ เฮ้ย เชี่ยตกใจ นึกว่าโดดตามว่ายน้ำมาฮะ วาย อ้าว อย่ามาดักกูสิ ถูกตามล่าครับ โอ้โห เพื่อนๆครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ฮะ ขอยืนบนท่อนไม้ก่อน ดูลาดราว มึงจะเอาไงกู เฮ้ย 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 ธงอยู่ทางนู้นน่ะ ไม่มีทางเลย โอ้โห ขึ้นต้นไม้ด้วย อุ้ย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  อ้า ดูเหมือนจะมาได้แค่นั้นนะครับ แล้วเราก็จะมาได้แค่นี้นะครับ ลงน้ำก่อน อะไรอีกอะ คือมันเยอะมากอะผมไม่รู้จะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอตั้งชื่อบ่อน้ำนี้ว่าบ่อน้ำ มรณะนะครับ เพราะผมไม่ไม่รู้จะรอดจากที่นี่ยังไงเหมือนกันนะฮะ ขึ้นเลยเว้ย ขอกูไปก่อน อีสัตว์ อุ้ย ขอโทษที่พูดคำหยาบ อีฮา อีผมแดง มึงเข้ามาเลย มึงตัวเดียวกูจะฆ่ามึง สัตว์ ตามกูนั่นน่ะ โอ้โห ไม่ได้เซฟ Round two จบไปแล้วครับ กับ การอัปเดต แพท ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ หลังจากที่สร้างบ้านแล้วก็ไม่ได้เซฟ จะนับเป็นคลิปดีไหมนะฮะ เดี๋ยวยังไง อันนี้ผมถือว่ามาอัปเดตข้อมูลต่างๆให้ดูแล้วกันว่า ว่ามันมีอะไรอัปเดตเพิ่มบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นกันอยู่ก็ขอให้สนุกนะครับ มาเล่าสู่กันฟังได้ในคอมเมนต์ Facebook เอ้ยไม่ใช่ Facebook คอมเมนต์ YouTube ด้านล่างนี้นะครับ กดเข้ามาเลยครับ ยินดีที่จะคุยกับทุกคนมากๆเลย วันนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันคลิปหน้า ผมจะต้องเซฟแล้วก็ต่อสู้ต่อไป ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ บ๊ายบาย แบก โอ้ ตายซะ Using a fully charged Rebellion drive more brake and leverager ให้